3 4
หากคนมีค่าของคุณหมู่บ้านก็กำลังลือลั่น
5 6 7
หนึ่งผลิตภัณฑ์กับหนึ่งตำบล
เอวออก แทบ
คนบอกที่ดีเอ้า
up ฮึบเอว
โอ้ให้ดังเต็มร้อยฉลองโชคใหม่ละบ้านเราโชคดีเอ้าโอ้กันให้นานๆฉลองหมู่บ้านคนดีโชคด
แทบ up แทบ เอวี แทบ ไปเรื่อยๆนะคะ ขึ้น แทบ
บ้านน้องโชคดีข่าวว่าบ้านพี่ก็โชคดีเหมือนกัน
แทบสองสามบาทเตรียมตัว basic ง่ายๆได้ทุกท่าน
ข่าวว่าได้รางวัลเรื่องความขยันทั้งหมู่บ้านใช่ไหม
อ่ะ
หมู่บ้านที่ฉันชวนร่วมบ้านกันนะจะเอาหรือไม่
เยอะ
กะวันมันวันไหนจะเช่าเครื่องไปมาโอรักกันทีเอา
อ่ะ แม่จริง
โอไว้ก่อนแล้วกันนะ
แล้วดับ
วันมันโอวันโชคดีเอาโอกันให้แรงๆเมื่อถึงวันแต่งแล้วค่อยมาโออีกที
อ่ะ แขนตรงนะคะไปเรื่อยๆนะ เริ่ม
โอ้
อ่ะ ใครที่โหยาวๆเขาบอกว่าดำน้ำได้เยอะ ขออีกที ไป วนอย่างเดียวนะ เท่าที่ทำได้ 4 5 6 7ข้างมา ปะ
บ้านน้องโชคดีข่าวว่าบ้านพี่ก็โชคดีเหมือนกัน
อ่ะ 3 4 5
ข่าวว่าได้รางวัลเรื่องความขยันทั้งหมู่บ้านใช่ไหม
6 7 อ่ะลงแล้ว 1
หมู่บ้านติดกันชวนร่วมบ้านกันนะจะเอาหรือไม่
2 แล้ว 3 4
กะวันมันวันไหน
5 6
จะเช่าเครื่องไฟมาโอรักกันทีเอา
7หน้านิ่งนะคะ แรง ฮึบ
โอไว้ก่อนแล้วกันนะโอรอวันมันโอวันโชคดีเอาโอกันให้แรงๆเมื่อถึงวัน
4 5 แล้ว เท่าไหร่ คะแนน
ค่อยมาโออีกที
5
โอ้
6ช่วยกันไปช่วยกันไปด้วยกันนะ หายแยกข้าง 2เร็ว 3มา 4 5